สร้างคลิปวิดีโอกอดกับคนบนฟ้าทำได้ง่ายๆ เอ ไอ สร้างวิดีโอจากภาพนิ่งกอดกันทำฟรีวันละคลิป แถมทำง่ายด้วย ทำยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
วิธีทำคลิปวิดีโอจากภาพนิ่งให้กอดกัน ขั้นแรกให้เราเตรียมภาพนิ่งหนึ่งภาพนะครับ มีบุคคลสองคนอยู่ในภาพเดียวกันนะครับ จากนั้นให้เราไปที่ Chrome ครับ กดเข้าไปเลย search ที่หน้า Google นะครับคำว่า Kling เอ ไอ นะครับ K L I N G Kling เอ ไอ ตัวนี้กดเข้าไปเลยครับ จากนั้นไปที่ เอ ไอ Video กดไปเลยครับ จากนั้นเลือก Image to Video Select Image ตรงนี้ให้เราอัปโหลดรูปที่เราเตรียมไว้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ เลือกรูปภาพที่เราเตรียมไว้นะครับ กดมาหนึ่งรูป จากนั้นป้อนคำสั่ง prompt ตรงนี้ครับ คำสั่งนี้สามารถ Copy หรือคัดลอกไปใช้งานได้เลยนะครับ หรือใครต้องการเพิ่มเติมรายละเอียดปลีกย่อยลงไปก็สามารถพิมพ์เพิ่มลงไปได้เลยนะครับ เมื่อเราได้คำสั่งเสร็จแล้ว จากนั้นให้เรากดเลือกนะครับ ความยาวของวิดีโอผมเลือกไว้ที่ ห้า วินะครับ เพราะถ้าเลือก สิบ วิจะรอนานมากๆเลย จากนั้นกด generate ปุ่มนี้ได้เลยครับ กดไปเลย จากนั้นรอให้ เอ ไอ สร้างวิดีโอให้เรานะครับ ขั้นตอนนี้จะใช้เวลาค่อนข้างจะนานหน่อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราลองกดเล่นดูนะครับ ข้างหลังนี้เป็นภาพคุณปู่นะครับ ซึ่งอยู่บนฟ้าไปแล้ว อันนี้จะเป็นหลานของคุณปู่นะครับ ซึ่งไม่เคยเจอหน้ากันเลย เดี๋ยววันนี้จะได้กอดกันแล้ว เดี๋ยวเราลองกดเล่นกันเลยนะครับ โอ้โห ตอนนี้ เอ ไอ สามารถสร้างให้ภาพนิ่งสองภาพนะครับ มากอดกันได้แบบนี้แล้วนะครับ ใครที่อยากจะมีโมเมนต์แบบนี้ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สร้างภาพนิ่งนะครับ ให้เป็นวิดีโอกอดกันแบบนี้ทำได้ง่ายมากๆเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปดีๆ มีประโยชน์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ